ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้เซียนนาดีเดินทางมาเนาะครับเนาะ มาขอพรจากปู่พระธาตุโพนทองนะครับพี่น้อง FC มาขอเสี่ยง โชคเสี่ยงลาภลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮานะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีก็สิมาจุดธูปเนาะครับเนาะจุดธูปแล้วก็ ขอตัวเลขเป็นลาวพัฒนานะครับกับหรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยก็แล้วแต่พี่น้องเฮาจะไปจัดหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง FC แต่เซียนนาดีขอเป็นเลขลาวพัฒนานะครับ ครับ ครับมื้อนี้ก็มาบนปู่ไว้คือเก่าเนาะครับเนาะเซียนนาดีก็เดินทางมานะครับมาบนปู่ไว้คือเก่าแล้วก็ จังค่อยสิ วางตัวเลขแนวทาง ครับให้พี่น้องเฮานะครับ วางตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮาแล้วก็จังค่อยสิ เดินทางกลับบ้านเนาะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดี มาพี่น้อง FC นี่คือจุดสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เซียนนาดีเคารพบูชาอยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็น เดือดเนื้อร้อนใจอิหยังนะครับเข้ามานี่ก็สำบายใจนะครับพี่น้อง FC ครับอยู่ ตำแหน่งพิกัดนะครับอยู่ ระหว่างทางออกจากอุดรไปสกลนะครับเนาะ ออกจากตัวเมืองออกมาประมาณ4กิโล5กิโลนะครับพี่น้อง FC ก็เป็นจุดนี้เนาะครับเนาะ ปู่พระธาตุโพนทองครับพี่น้อง FC ครับปู่พระธาตุโพนทองแล้วก็เฮาก็จังค่อย สิเห็นเนาะครับเนาะนี่คือ สถานที่นะครับพี่น้อง FC ครับอยู่ใน บริเวณนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเคยผ่านไปผ่านมานะครับมาขอเกีย มาขอบนบานศาลกล่าวหยังต่างๆหลายนะครับ พี่น้อง FC หลายนะครับที่มาขอบ่ว่าสิเป็น ให้ลูกหลานสอบหรือว่า สิขอพรหยังต่างๆนะครับก็มาขอเพิ่นไว้แล้วก็จังค่อยมาแก้บนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เซียนนาดีก็เดินทางมาทำบุญนะครับมา ขอพรปู่อีกคือเก่านะครับพวงมาลัยมาถวายปู่แล้วก็ แต่งขันห้านะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นมีจุดขายอยู่แล้วเนาะครับเนาะอยู่นี่คำหมากคำพูขันห้า ขันแปดก็ได้นะครับขันห้าขันแปดก็มีเบิดทุกอย่างเนาะครับ ส่วนมากเป็นขันห้านะครับ ครับเซียนนาดี มาขอเป็นเลขลาวพัฒนาจุดธูปไว้เด้อพี่น้อง FC จุดธูปไว้แล้วนะครับเนาะจังค่อยสิพาพี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่ง ตัวเลขแนวทางนำกันครับพี่น้อง FC โอ้ยธูปแตกครับพี่น้อง FC ครับธูปแตกลมแห้งนะครับโอ้ยลมแห้ง เอาพี่น้อง FC เห็นตัวใดเนาะครับเนาะ เห็นเป็นตัวใดนะครับธูปแตกล่มมาบางเมื่อกี้นะครับธูปล่มแต่งลงเลยนะครับ เห็นเลข7กับเลข5นะครับ อยู่ข้างล่างเป็นเลข9นะครับเส้นดี แผ่นกล้องมาว่าท่านนะครับแต่ว่าเห็นเป็นเลข9อยู่นะครับ นี่ครับสเก็ตดำๆอยู่ข้างล่างนะครับเนาะก็ยังเห็นเป็นเลข9อยู่คือเก่านะครับ นี่นะครับเลข9พี่น้อง FC เบิ่งให้ดีนี่อยู่ปลายธูปของเซียนนาดีนะครับ เลข9เด้อพี่น้อง FC นี่ครับ เอาหรือว่าปู่ ให้แตก3ตัวแล้วหรือว่าจังใดนะครับ อันนี้ เข้ากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ครับนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุปู่พระธาตุโพนทองครับพี่น้อง FC พี่น้องเข้าไกลไปไกลมาทางอุดรสกลก็จะเคยเห็นเนาะครับเนาะ บางท่านก็อาจจะเคยเข้ามากราบไหว้บูชานะครับ เอาเชิญดีสิเดินทางแล้วพี่น้อง FC รอบนี้ก็ เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมไปนำกัน ครับสรุปตัวเลขก็คือ759ครับพี่น้อง FC พอธูปเห็น เป็นเลข3ตัวแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่า ล่มมากเมื่อกี้เนาะครับ หรือว่าปู่สิ บ่ให้หรือว่าจังไดอันนี้ก็ บ่เข้าใจคือกันนะครับพี่น้อง FC อันนี้คือคำทำนายเนาะครับเสียงเซียมซีแต่ละไม้แต่ละนั้นเฮาก็มาอ่านอยู่จุดนี้นะครับ <coughs> ครับพี่น้อง FC จุดนี้คือจุดสำคัญนะครับเนาะจุดสำคัญของ ปู่พระธาตุโพนทองนะครับ ครับ จุดศักดิ์สิทธิ์แห่งนะครับพี่น้อง FC อยู่แห่งนี้เนาะครับเนาะ ครับศักดิ์สิทธิ์แห่งนะครับ เอาสีท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันครับ สถานที่แห่งนี้อยู่จังหวัดอุดรธานีทางออก สกลอุดรครับพี่น้อง FC เอาสิพาพี่น้อง FC เฮาเดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง FC เดินทางกลับแล้วครับ กราบลาปู่แล้วก็เดินทางกลับครับพี่น้อง FC ครับมีรถหมอลำซิ่งนะครับพี่น้อง FC เพิ่นมาแก้บนนะครับ ที่มาแก้บนอยู่นี่เป็นประจำเนาะครับเนาะหมอลำซิ่งนะครับ ครับเพราะว่า พี่น้องเฮาผู้ใดแก้บน บนหยังไว้มาแก้ก็คือ หมอลำนะครับหมอลำซิ่งเพราะว่าปู่เพิ่นสิมักหมอลำซิ่งเนาะครับเนาะอยู่นี่ เอามาเลือกเบิ่งรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC ครับมีบ่ตรงตามอยู่ในธูปนะครับพี่น้อง FC อยู่ในธูปมี759ครับพี่น้อง FC 75แสดงเป็นพี่น้อง FC นี่ครับนี่นะครับ759ไม่มีนะครับ นี่ถูกรางวัลนำจะเกิดอยู่บ่
สามตัวสามตัวสองตัวอยู่
ครับรางวัลใหญ่ๆแต่มีบ่เคยถือเสือบ่
มีหา
ลองที่หาบ่ครับ
คนละ
โอ้
หลายปีแล้ว
โอ้เฮาฮู้ได้ว่าถูกรางวัล
เขาบอกบ่รู้
โอ้ถ้าเพิ่นบ่บอกรู้เนาะเอาโทรศัพท์นะพี่น้อง FC ครับนาทีก็ย่อยแต่เพียงที่วันครับครับบ่ครับแล้วครับน้อง FC ครับสำหรับที่นาทีก็เอาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้อง FC ครับหลังจาก ขอตัวเลขนะครับจากปู่มาแล้วเนาะครับเนาะแก้บนเรียบร้อยแล้วนะครับเซียนนาดีก็ขอจุดธูป ขอปู่ต่องวดเนาะครับเนาะ ครับบ้านนี่จุดขอปู่จักเทื่อนะครับมีแต่ไปแก้บนเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปขอพรให้เลขเข้าเนาะครับเนาะ ให้เลขของเซียนนาดีเข้านะครับ ก็คือ ตัวเลขของเซียนนาดีนะครับที่เอาไปบนไว้เมื่อวานเนาะครับเนาะ บ่ได้สามารถถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับเพราะว่ามันแดดร้อนนะครับอยู่สถานที่ ปู่พระธาตุโพนทองนะครับเซียนนาดีก็เลย มีธูปนะครับมีธูปติดไปกับคำหมากคำพูเนาะครับเนาะที่ไปแก้บนแล้ว ก็เลยขอจุดธูป ที่อยู่ในห่อคำหมากคำพูนะครับ ครับว่าสิมาตรงกับของเซียนนาดีบ่นะครับ ครับเพราะว่ามีเก้าเด้อนะครับพี่น้อง FC มีเก้านะครับเซียนนาดีเอามาอ่านอยู่บ้านต่อ เพราะว่าโทรศัพท์มันตัดนะครับมันฮ้อน ว่านบ่สามารถอัดคลิปต่อได้เนาะครับเนาะ หลังจากถ่ายทำแล้วถ่ายคลิปก็ไปสัมภาษณ์ คนขายลอตเตอรี่นะครับก็เสียงก็สะดุดไปเลยนะครับแล้วก็ภาพก็ตัดไปเพราะว่า โทรศัพท์มันฮ้อนแห้งนะครับพี่น้องซี่ก็เลยมาอ่านต่อนะครับเขียนเราก็ลงให้พี่น้องเฮาต่อ ก็คือจุดธูปได้759ครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็แยก เป็น จับคู่ออกมาเนาะครับเนาะก็มีเลข3ตัวก็เป็น759นะครับเลข2ตัวก็75นะครับ59แล้วก็79ครับพี่น้อง FC เอาแสดงว่าปู่ให้โชคแล้วนะครับพี่น้อง FC มีเก้าติดมานะครับเพราะว่างวดนี้ เซียนนาดีฟันเก้าหลุดเก้านะครับ <coughs> เลขธูปนะครับเป็นที่ ขนหัวลุกพี่น้อง FC เซียนนาดีนั่งอยู่ ต่อหน้าปู่เนาะครับเนาะ <coughs> อยู่ดีๆนะครับแดดๆร้อนๆลมมา ลม ตั้งเข้ามาหม่องเซียนนาดีอยู่นะครับพี่น้อง FC ลมตึงเข้ามาเลยนะครับ เลขธูปนั้นเซียนนาดีเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นเป็น3ตัวแล้วแล้วก็ชัดเจนแล้วกำลังสิแพนกล้องไปหาพี่น้องเฮา แพนกล้องไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เลขธูปนะครับผลปรากฏว่า ลมพัดธูปแตกนะครับพี่น้อง FC ก็เป็นที่น่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าสิบ่ลงให้พี่น้องเฮาก็เลยเสียดายเพราะว่า บางที่อาจเป็นปาฏิหาริย์เนาะครับเนาะ ครับศักดิ์สิทธิ์แฮงนะครับปู่พระธาตุโพนทองนะครับไปขอ บุญเพิงบุญญาบารมีเพิ่นนำนะครับพี่น้อง FC ครับ ส่วนมากเซียนนาดีก็จะไปขอบนบานไว้นะครับขอให้เลขเข้านะครับถ้าเข้าแล้วเฮาก็ไปแก้บนนะครับแก้บนแล้ว บ่ได้เจตนาขอต่อนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าเอาตัวเลขของเฮาไป อ่านให้ปู่ฟังแล้วก็ บนปู่ไว้เนาะครับเนาะ แต่มันมีธูปติดมานะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีก็เลย ขอจุดต่อเลยนะครับขอเลขนำปู่ธูปแตกครับพี่น้อง FC นี่คือชุดนี้นะครับชุดที่ธูปแตกนะครับพี่น้องเฮาอาจจะเห็นเพราะว่า หรือว่าบ่เห็นเพราะเซียนนาดีเอากล้องเข้าไปส่องเบิ่งไกลๆอยู่นะครับเห็นแต่เลข7กับเลข5นอนอยู่ แต่ว่าเลข9ขาดเครื่องออกนะครับเนาะเพราะว่าธูปแตกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีขอไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำนะพี่น้องซี่ <coughs> ลิ้นพันแล้ว <laughs> ครับ ครับพิจารณาเบิ่งเอานะครับพี่น้องซี่ ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ